ก็สวัสดีทุกคนนะครับ
Good morning, everyone.
ก็ดีใจที่ได้มาเจอกันอีกนะครับในเช้าวันนี้นะครับ
Very glad to meet you guys again this morning.
เราก็ยังศึกษาพระคำจาก1โครินธ์นะครับ
ได้ศึกษาไปแล้วใช่ไหมคะ
ยังศึกษาต่อไป
So we continue to study or learn about the First Corinthians.
วันนี้นะครับผมจะมาดูอยากจะชวนทุกคนมาดู1โครินธ์บทที่8กันนะครับ
So I would like everyone to look at the First Corinthians chapter 8.
ซึ่งเป็นเรื่องของอาหารที่ถูกบูชาแก่รูปเคารพนะครับ
It's about the food offered to idols.
คริสเตียนที่เมืองโครินธ์นะครับก็ถามเปาโลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
Christian in Corinth, they asked Paul about this.
เขาก็ถามเปาโลว่าอาหารที่ถวายให้รูปเคารพแล้วเนี่ยกินได้ใช่ไหม
So they asked Paul that the food they offered to the idols, can they eat?
ก็ในเมืองโครินธ์นะครับก็มีรูปเคารพมากมายนะครับ
So in Corinth has many statues,
อันนี้ก็เป็นรูปของซูสนะครับซึ่งเป็นเทพองค์หนึ่งที่เขาบูชากันนะครับ
idols. So this picture is one of the statue of Zeus. He's one of the gods that they worship.
เมื่อคนที่เมืองโครินธ์จะบูชาเทพต่างๆนะครับ
Because people in Corinth, they worship many gods.
เมื่อเขาจะบูชาเขาก็จะนำอาหารเนี่ยนะครับมาที่วิหารของเทพต่างๆนะครับ
So when they want to worship those gods, they will bring food to offer to those idols.
การบูชาเนี่ยก็ด้วยการเอาอาหารมาให้นะครับหลังจากนั้นก็กินอาหารนั้นนะครับ
So the worship, the people will worship the gods by offering the food to the idols, and then they afterward they will eat that food.
ดังนั้นการกินอาหารที่ถวายให้รูปเคารพนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการบูชานะครับ
So to eat those food that already offered to those idols is also a part of the worship.
คริสเตียนที่เมืองโครินธ์นะครับก็ถามเปาโลว่าแล้วคริสเตียนกินได้ไหมนะครับ
So Christian in Corinth also asked Paul, can they eat those food too?
ก็วันนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่ก็มีหลักการที่เรานำมาใช้กับเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะครับ
So today we might be learning about this story, but then also we can use it for the other things as well.
อาจารย์เปาโลก็ตอบมานะครับว่าเรื่องการรับประทานอาหารที่บูชาแก่รูปเคารพแล้วเราทราบว่ารูปเคารพไม่มีความหมายในโลกและมีพระเจ้าแท้เพียงองค์เดียวเท่านั้น
So therefore, as to the eating of the food offered to idols, we know that an idol has no real existence and that there is no God but one.
บางคนพูดว่า มีบรรดาเทพเจ้ามากมายทั้งในสวรรค์และโลก ก็จริงอยู่คือแม้จะมีบรรดาเทพเจ้าและบรรดาเจ้าฝ่ายวิญญาณอยู่มากก็ตามแต่สำหรับเราแล้วมีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดาทุกสิ่งล้วนมาจากพระองค์และเรามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ทุกสิ่งมีมาได้และเราเป็นอยู่ได้โดยผ่าน พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์
For although there may be so-called gods in heaven or on earth, as indeed there are many gods and many, many lords, yet for us there is one God, the Father, from whom are all things, and for whom we exist, and one Lord Jesus Christ, through whom are all things, and through whom we exist.
เปาโลบอกว่าถึงแม้ว่าคนทั่วไปเนี่ยนะครับจะคิดว่ามีเทพเจ้ามากมาย
So Paul said that although many people believe that there is gods,
แต่ความจริงคือมีพระเจ้าแท้เพียงองค์เดียวนะครับ
but the truth is there is only one true God,
นั่นก็คือพระบิดา
and that is the Father.
และมีพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวซึ่งก็คือพระเยซูนะครับ
And there is only one Lord, and that is Jesus.
เปาโลบอกว่าเทพเจ้าอื่นๆนั้นเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงๆ
And Paul said that those other gods, they not exist.
เปาโลก็เลยบอกว่ารูปเคารพต่างๆนะครับไม่ได้มีความหมายอะไร
So Paul said that all of those statues or idols, they means nothing.
เพราะว่ารูปเคารพเนี่ยเป็นแค่หินหรือไม้นะครับ
Because those idols were built from woods or stones.
และเทพต่างๆก็ไม่ได้มีอยู่จริงๆดังนั้นรูปเคารพไม่ได้มีความหมายอะไรเลย
And those gods are not exist. So all of those idols, they are means nothing.
มิใช่ว่าทุกคนจะทราบในเรื่องนี้บางคนยังชินอยู่กับรูปเคารพจนกระทั่งบัดนี้เวลาพวกเขารับประทานอาหารก็คิดว่าได้บูชาแก่รูปเคารพแล้วและมโนธรรมของพวกเขาอ่อนแอจึงเป็นมลทิน
But not everyone possesses in this knowledge. Some people are still accustomed to the idols that when they eat sacrificed food, they think of it as having been sacrificed to the god. And since their conscience is weak, it is defiled.
เปาโลบอกว่าถึงแม้ว่ารูปเคารพจะไม่มีความหมายอะไรนะครับ
So Paul said that although those idols are meaning nothing,
เพราะว่าไม่มีเทพเจ้าอื่นๆนอกจากพระเจ้าของเรา
because other gods are not exist, but only our God.
แต่ไม่ใช่ว่าคริสเตียนทุกคนเนี่ยจะรู้สึกแบบนี้นะครับ
But not every Christians would acknowledge this truth.
เพราะว่าคริสเตียนในเมืองโครินธ์เนี่ยก่อนจะมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเขาก็นมัสการรูปเคารพมาหลายปีมากๆ
Because those Christians in Corinth, before they believe in God, in our God, they used to worship those idols for many generations.
ดังนั้นความรู้สึกของเขานะครับ เขาก็เลยรู้สึกว่า เทพอื่นๆเนี่ยมีอยู่จริงๆ
So That feelings that still remains that those gods are still exist.
ถึงแม้ว่ารูปเคารพเนี่ยจะเป็นแค่หินและก็ไม้นะครับ
Although those idols were built from wood or stone.
แต่ว่าเมื่อคริสเตียนที่เมืองโครินธ์มองไปที่รูปเคารพนะครับ
So those Christians in Corinth, when they looked at the idols,
บางคนก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่รูปเคารพแต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่มีพลังนะครับ
so they would feel that it's not just as statues, but they also feeling something, some power.
ดังนั้นเนี่ยเมื่อพูดถึงเรื่องอาหารที่บูชาแก่รูปเคารพแล้วนะครับ
So when they talk about the food that offered to those idols,
เขาก็รู้สึกว่าเป็นอาหารที่ถูกบูชาแก่เทพต่างๆแล้วจริงๆ
because they felt that those offered food to the idols, to the gods, and they really offered to the gods.
ถึงแม้ว่าเขาจะมาเชื่อพระเจ้าแล้วนะครับ
Although they already believe in God,
แต่ความรู้สึกแบบเดิมๆแบบเดิมๆเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ
but the old feelings or old beliefs still remain.
ผมก็อยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ
So I want to compare like this.
โอเค อย่างมีคนไทยจำนวนมากนะครับ
So many Thai people,
ที่กลัวตุ๊กแกมาตั้งแต่เด็ก
the scare of a giant gecko.
ๆนะครับทุกคนรู้จักตุ๊กแกใช่ไหมครับ
Giant gecko. It's not small
เมื่อเราเป็น ผู้ใหญ่แล้วนะครับเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
So when we are an adult,
เราก็ตัวโตกว่าตุ๊กแกตั้งมากมายนะครับ
you pretty much physically a lot larger than a gecko.
เราก็รู้ว่าเรามีพลังอำนาจเหนือตุ๊กแกนะครับ
Pretty much you have more power than a gecko.
เพราะว่าเราตัวใหญ่กว่าตุ๊กแกตั้งเยอะ
You pretty much more larger, bigger than a gecko.
น้ำหนักของเราก็มากกว่าตุ๊กแกประมาณ100เท่านะครับ
Your body weight's much way weightier, more than 100 times than a gecko.
แต่เมื่อเราเห็นตุ๊กแกเนี่ยเราก็กลัวนะครับ
But when you see a gecko, you still scared.
ถึงแม้ว่าเราจะรู้ด้วยสมองว่าตุ๊กแกมันไม่กระโดดเข้ามาหาเราหรอก
<laughs> Really? <laughs> I don't know.
ใช่ใช่
<laughs> Not some of my ladies' friends still believe that it would jump.
ใช่
So even though our brain, we know that the truth is that the gecko won't jump onto you.
นะครับแต่เราก็กลัวอยู่ดีนะครับ
But we still scared of it.
ความรู้สึกแบบนี้ความรู้ในสมองไม่สามารถลบล้างความรู้สึกไปได้นะครับ
Well, the feelings, your knowledge from your brain could not, what you call it, could not compromise the feelings, what you actually feel.
คริสเตียนในเมืองโครินธ์ก็คล้ายๆกันนะครับ
So it's similar to those Christians in Corinth.
เขาได้นมัสการเทพเจ้าอื่นๆเนี่ยมาหลายปีมาก
They worshipped those gods for many years.
เขาก็ได้เขาก็รู้สึกมาตั้งหลายปีนะครับว่ารูปเคารพเนี่ย เป็นเหมือนกับเทพเจ้าจริงๆนะครับ
So they had that feelings that those idols were like gods.
ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาเชื่อพระเยซูแล้วเนี่ยความรู้สึกเดิมๆก็ยังไม่ได้หายไปนะครับ
So when they believe in Jesus, those old feelings still there.
เปาโลก็เลยบอกว่าบางคนเนี่ยก็ยังชินอยู่กับรูปเคารพจนถึงวันนี้นะครับ
So Paul said that some of those people are still used to those idols.
เมื่อเห็นอาหารที่ให้แก่รูปเคารพเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นอาหารที่ได้ถวายให้เทพจริงๆนะครับ
Because some of those, when they see the offered food, they still feel that they still have that feelings that the gods were still there.
แต่จงระวังว่าความมีอิสระของท่านจะไม่กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อ่อนแอสะดุดใจเพราะถ้าคนมีมโนธรรมอ่อนแอเห็นท่านซึ่งเป็นผู้รู้ในเรื่องนี้กำลังรับประทานอาหารในวิหารที่มีรูปเคารพจะไม่ทำให้เป็นแรงกระตุ้นให้เขาอยากรับประทานอาหารที่ได้บูชาแก่รูปเคารพแล้วหรือ
Be careful, however, that the exercise of your rights does not become a stumbling block to the weak. For if someone with a weak conscience sees you, with all your knowledge, eating in an idol's temple, won't that person be emboldened to eat what is sacrificed to idols?
ผมขีดเส้นใต้คำว่ารับประทานอาหารในวิหารที่มีรูปเคารพนะครับ
So I underline the word eating in an idol's temple.
แสดงว่ามีคริสเตียนบางคนนะครับเข้าไปกินอาหารในวิหารแบบนี้นะครับ
So it means that some Christian probably went to eat those food in the temple.
นะครับคือเข้าไปในอาหารแล้วก็ไปกินเข้าไปในวิหารแล้วก็ไปกินอาหารด้วยนะครับ
So they went means that they went into the temple and eat those food.
ผมก็มีคำถามนะครับว่าเขาเข้าไปกินอาหารในนั้นทำไมนะครับ
So I had a question of why would they went to eat those food in the temple?
ก็ที่ที่กินอาหารได้ก็มีตั้งเยอะแยะนะครับ
So there's many other places they can eat.
เขาเข้าไปกินทำไมนะครับ
Why would they go to the temple and eat?
ก็เลยคิดว่าอาหารมันคงจะน่ากินมากนะครับ
So I thought those food probably looks good.
คือจริงในสมัยนั้นนะครับก่อนที่เขาจะฆ่าวัวนะครับแล้วเอาเนื้อมากินเนาะ
So in that time before they kill a cow and take the meat,
เขาจะเอาวัวเนี่ยนะครับมาฆ่าที่วิหารของรูปเคารพแบบนี้นะครับ
so they would take a cow to do a butcher's in the temple.
แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยถวายให้แก่เทพนะครับ
And they take the meat to offer to the gods, to the idols.
ที่เมืองโครินธ์เนี่ยนะครับเนื้อวัวทุกตัวเนี่ยนะครับจะถูกนำมาจากวิหารนะครับ
So in Corinth, so all the beef, all the meat from a cow. So they would usually take from the temple, came from the temple.
ดังนั้นถ้าอยากจะกินสเต็กนะครับก็ต้องไปในที่แบบนี้
So if they wanted to have a steak, then they have to go to the temple.
ก็เลยเป็นเหตุให้คริสเตียนบางคนเนี่ยเข้าไปในวิหารนะครับแล้วก็ไปกินอาหารในนั้นนะครับ
So it might be one of the reasons that why some Christian went to the temple and eat.
เปาโลบอกว่าแต่จงระวังว่าความมีอิสระของท่านจะไม่กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อ่อนแอสะดุดใจเพราะถ้าคนมีมโนธรรมอ่อนแอเห็นท่านซึ่งเป็นผู้รู้ในเรื่องนี้กำลังรับประทานอาหารในวิหารที่มีรูปเคารพจะไม่ทำให้เป็นแรงกระตุ้นให้เขาอยากรับประทานอาหารที่ได้บูชาแก่รูปเคารพแล้วหรือ
Be careful, however, that the exercise of your rights does not become a stumbling block to the weak. For if someone with a weak conscience sees you, with all your knowledge, eating in an idol's temple, won't that person be emboldened to eat what is sacrificed to idols?
ก็ผมได้ระบายสีเหลืองนะครับภาษาไทยเขียนว่าความอิสระนะครับภาษาอังกฤษเขียนว่ามีสิทธิ์นะครับ
So I highlighted in a yellow color. In Thai say freedoms, but in English says the rights.
แล้วก็ อีกคำนึงคือสีเขียวผมระบายคำว่าผู้อ่อนแอนะครับ
And the other word I highlighted with the green, it says the weak.
ก็มีคริสเตียนอยู่2กลุ่มนะครับในเมืองโครินธ์
So there's a two groups of Christian in Corinth.
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอิสระนะครับมีสิทธิ์ที่จะกินอาหารที่บูชาแก่รูปเคารพได้
So one of the group is they knowing that they have a freedoms, they have a rights, they have the rights and they can eat those food.
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความรู้และก็มีความเข้าใจนะครับ
So that group are those people who have knowledge and understanding.
กลุ่มนี้เขามองว่าไม่มีเทพเจ้าอื่นนอกจากพระเจ้าของเรานะครับ
And those people in that group, they see like this, they don't believe in any other gods. They know that there is only one true God.
แล้วเขาก็มองว่ารูปเคารพก็เป็นแค่หินและก็ไม้นะครับ
And they see that the idols, they all were just woods and stones.
เทพเจ้าอื่นไม่ได้มีอยู่จริงๆนะครับ
And those gods are not exist.
ดังนั้นรูปเคารพสำหรับคนกลุ่มนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับ
So the idols for all the idols for this group, they means nothing.
สำหรับพวกเขาเนี่ยนะครับ อาหารที่วางหน้ารูปเคารพก็เป็นอาหารที่วางไว้ ข้างๆหินก้อนหนึ่ง
So for them to see the food, the offer foods to the idols, the way they see it is it's just the food next to the stone.
เขาก็รู้สึกว่ามันกินได้เขากินแล้วก็สบายใจนะครับ
So they feel that they can eat and they peacefully.
แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเปาโลเรียกว่าเป็นผู้อ่อนแอนะครับ
But the other group Paul called the weak.
ก็คือเป็นกลุ่มที่มีความรู้สึกที่แบบเดิมๆที่อยู่กับตัวเองมาหลายปีนะครับ
This group of people, they still lives in the old beliefs and the old feelings for many years.
คือ เขามองว่ามีเทพเจ้าอื่นๆอยู่จริงๆนะครับคือรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
They still have a feelings that there are other gods.
แล้วก็รูปเคารพก็เป็นตัวแทนของเทพเหล่านั้นนะครับ
And they still feel that the idols are represented those gods.
แล้วเขาก็รู้สึกว่าอาหารเนี่ยได้มอบให้แก่เทพอื่นแล้วจริงๆ
And they still feel that those food was still offered to the gods.
ดังนั้นกลุ่มนี้นะครับเมื่อเขาเห็นคริสเตียนบางคนไปกินอาหารที่บูชากับรูปเคารพ
So this group, whenever they see the Christians went to eat the food that offered to the gods,
เขาก็ถูกกระตุ้นให้อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเก่า
so they would feel that it's encouraged them to go back to the old feelings.
คืออยากจะกลับไปนมัสการเทพแบบเดิมๆอีกนะครับ
So they wanted to go. It might encourage them to go back to worship those gods again.
เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่เล็กจนโต
Because that was things that they practiced since they were young.
คือคนเรานะครับถ้าเราทำอะไรมานานมากๆนะครับก็จะง่ายที่กลับไปสู่สิ่งนั้น
So it's very common for people that whatever that you have been done or doing for such a long time, it's very easy to get back to do the same thing.
ถ้าเราดื่มเหล้ามานานมากหลายปีมากๆนะครับ
For example, if you drink for many years,
ทุกๆครั้งที่มีปัญหาหนักใจก็จะดื่มเหล้านะครับ
whenever you have anything that heavy or stress, you would go back to drink and alcohol again.
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคริสเตียนแล้วนะครับ
Even though you're already Christian.
เมื่อเรามีปัญหาหนักใจสิ่งแรกที่เราอยากจะทำก็คือกลับไปดื่มเหล้านะครับ
When you stress, worry, or anxious, you would want to go back and drink again.
ผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ใช้ยาเสพติดมาหลายปีมากนะครับ
I have a friend who used drugs for many years.
เมื่อเขามีความรู้สึกทุกข์ใจนะครับเขาก็จะพึ่งยาเสพติด
Whenever this friend feel heavy, this friend would go back to the drug.
เมื่อเขามาเป็นคริสเตียนแล้วนะครับ
So when he become a Christian,
เขาก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกหนักใจนะครับ
whenever he feel worried or stressed,
สิ่งแรกที่เขานึกถึงก็คือยาเสพติดนะครับ
the first thing that he would think of is the drug.
พอดีเพื่อนผมเขาเคยอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วเขาก็ใช้โคเคนนะครับ
So my friend used to live in overseas, and when this person was in the overseas, the person used cocaine.
เขาก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีโคเคนขายในประเทศไทยนะครับ
And my friend said that, oh, thank God they don't sell cocaine in Thailand.
ก็ช่วยให้เขากลับไปสู่สิ่งเดิมไม่ได้นะครับ
So Those tempting feelings can't take him back to the old habits.
คริสเตียนในเมืองโครินธ์ก็เหมือนกันนะครับ
So also as a Christian, also Christian in Corinth,
หลายคนเติบโตมากับการบูชารูปเคารพนะครับ
many of them grew up in worshiping those idols.
เมื่อเห็นคริสเตียนบางคนเนี่ยกินอาหารในวิหารรูปเคารพ
Whenever they see some Christian went to eat the food at the temple,
เขาก็รู้สึกว่าอยากจะกลับไปบูชารูปเคารพเหมือนเดิมอีกนะครับ
it tempts them to go back to the same feeling and to back to worship those idols again.
พระคริสต์สิ้นชีวิตเพื่อพี่น้องที่จิตใจอ่อนแอคนนี้แต่เพราะความรู้ของท่านเขาจึงพินาศไป
And so by your knowledge, this weak person is destroyed, the brother for whom Christ died.
เปาโลก็บอกว่าคริสเตียนบางคนเนี่ยทำในสิ่งที่เขามีความรู้ว่าทำได้นะครับ
So Paul said that some Christian who already have a knowledge, they think that they can do things.
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยทำให้คริสเตียนที่อ่อนแอบางคนเนี่ยก็เดินออกจากทางของพระเจ้าไปนะครับ
But something that they doing, it would tempt, it would provoke or tempt some of the weak Christian can walk away.
ก็ทำให้คนนั้นเขาก็สูญเสียความเชื่อไปนะครับ
And it may make that weak Christian person lost faith.
ฉะนั้นถ้าสิ่งที่ข้าพเจ้ารับประทานเป็นเหตุให้พี่น้องสะดุดใจข้าพเจ้าจะไม่รับประทานเนื้อสัตว์อีกเลยเพื่อจะได้ไม่เป็นเหตุให้พี่น้องสะดุดใจ
Therefore, if food makes my brother stumble, I will never eat meat, lest I make my brother stumble.
เปาโลบอกว่าถ้าการกินเนื้อสัตว์นะครับทำให้คนบางคนเลิกเชื่อเนี่ยเปาโลจะไม่กินเนื้อสัตว์อีกเลย
So Paul said that if to eat meat and makes people stumbles, he probably will never eat meat again.
ถึงแม้ว่าจะอร่อยแค่ไหนก็จะไม่กินนะครับ
No matter how tasty it can be, but he will not eat it.
ย้อนกลับไปอ่าน3ข้อแรกในบทนี้นะครับ
So go back to read the first verses in this chapter.
ส่วนเรื่องอาหารที่บูชาแก่รูปเคารพนั้นเราทราบว่าพวกเราทุกคนต่างก็มีความรู้และความรู้ทำให้ลำพองตัวแต่ความรักเสริมสร้างขึ้นคนที่คิดว่าตนรู้ก็ยังไม่รู้เท่าที่ควรแต่ถ้าผู้ใดรักพระเจ้าเขาก็เป็นที่รู้จักของพระองค์
Now concerning food offered to idols, we know that all of us possess knowledge. This knowledge puffs up, but love builds up. If anyone imagines that he knows something, he does not yet know as he ought to know. But if anyone loves God, he is known by God.
เปาโลก็บอกว่าความรู้เนี่ยทำให้ลำพองขึ้นนะครับ
So Paul said that the knowledge can puffs up,
แต่ว่าความรักก็เสริมสร้างขึ้น
but love builds up.
เปาโลก็ บอกให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยความรักนะครับไม่ใช่เพียงแค่ความรู้เท่านั้น
So Paul encourages us to live our lives with love, not just the knowledge.
ปัญหาของคริสเตียนที่เมืองโครินธ์เนี่ยคือเขาดำเนินชีวิตด้วยความรู้เท่านั้นนะครับ
So the problems of the people in Corinth because they live their life with just knowledge.
แต่ว่าเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยความรักด้วยนะครับ
They didn't live with love.
เขาไม่สนใจว่าคนอื่นเนี่ยจะรับผลอะไรบ้างจากการกระทำของเขา
They didn't acknowledge or aware how many other people could affected by their acts.
ทำให้คริสเตียนบางคนเนี่ยก็กลับไปสู่ความเชื่อเดิมนะครับ
And they didn't realize that it makes some Christian go back to their old beliefs.
โอเคนะครับดังนั้นสิ่งที่เรา หลักการในการดำเนินชีวิตที่เราเรียนรู้ในวันนี้นะครับ
So the principle that we learn about living our lives
ก็คือดำเนินชีวิตไม่ใช่แค่ด้วยความรู้นะครับแต่ด้วยความรักด้วย
today. So to live our life, not just the knowledges, but also with love.
สำหรับเราในวันนี้นะครับ ก็เราก็มีความรู้หลายอย่างนะครับ
So for us, we have many knowledge.
เช่นเรารู้ว่าเรารอดแล้วโดยความเชื่อไม่ใช่ด้วยการกระทำนะครับ
For example, we are saved because of our faith, not because of our actions.
เรารู้ว่าเราไม่ต้องทำอะไรอีกเพื่อที่จะรอดนะครับ
So we know that we don't have to do anything for us to be saved.
ดังนั้นเราจะมาคริสตจักรหรือไม่มาก็ได้นะครับ
So we can come to the church or not, it's okay.
เราจะรับใช้พระเจ้าหรือไม่ก็ได้นะครับ
You can serve God or you chose to not serve God, and that's okay.
เราจะรับใช้ผู้อื่นหรือไม่ก็ได้นะครับ
You can choose to serve others or you not to serve others, that's okay.
เราจะมีชีวิตที่ให้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับ
So you will live your life with being generous and giving, or you choose not to, and that's okay.
นะครับเราจะดำเนินชีวิตยังไงก็ได้เพราะว่าเรารู้ว่าเรารอดแล้วนะครับ
You can live however you want because you know that you're already saved.
ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความรู้เท่านั้นนะครับเราก็จะไม่สนใจคนอื่นนะครับ
But if you live your life with only knowledge, so you won't care about others.
แต่ว่าถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความรักด้วยนะครับ
But if we live our life with love,
เราก็จะถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำหรือไม่ทำเนี่ยจะส่งผลต่อคนอื่นยังไงบ้างนะครับ
so you would ask yourself about, we will ask ourselves about what we're doing, is that will impact or affect others or not,
ผมก็ขอบคุณที่หลายๆคนที่นี่ก็ดำเนินชีวิตด้วยความรักนะครับ
and how. So I'm really thankful many of us here living our lives with love.
ผมเห็นทีมทำอาหารนะครับ ทีมนมัสการแล้วก็ทีมไลฟ์สดของเราเนาะ
So I see that our cooking teams, worship teams, and a live stream team as well.
ก็ล้วนดำเนินชีวิตด้วยความรักนะครับ
They're living their lives with love
เพราะว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะส่งผลต่อคนอื่นนะครับ
because they know what they're doing, they is impacted to others.
และถ้าเขาไม่ทำก็จะส่งผลต่อคนอื่นเช่นกันนะครับ
Even and exact and the same that if they're not doing this, it's also impact others.
ดังนั้นก็สำคัญที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความรักด้วยไม่ใช่แค่ด้วยความรู้นะครับ
So and also it's very essential that you That we living our life with love, not just the knowledge.
หลายครั้งเราคิดว่าดำเนินชีวิตด้วยความรู้ก็เพียงพอนะครับ
Many people believe that you only live your life with knowledge and that's enough.
อย่างเช่นเรารู้ว่าเราปรารถนาดีต่อคนบางคนนะครับ
For example, we know that if we have a good wish to someone,
เราแค่อยากเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขาก็เพียงพอแล้วนะครับ
knowing that we only wish or hope that good things will happen to someone, and that's good enough.
โอเคแต่เราไม่ได้สนใจว่าคำพูดไหนจะทำให้เขารู้สึกเสียกำลังใจ
But we don't care about what kind of words would hurt the feelings.
เราคิดว่า
Their feelings.
เราแค่รู้ว่าเรารู้สึกเราแค่รู้ว่าเราปรารถนาดีต่อเขาก็พอแล้ว
Because we only have the knowledge that we have a good wish to others, and that's good enough.
แล้วเราก็เลยไม่สนใจคำพูดหรือการกระทำต่อเขา
And that we don't care about our words or what we say to others.
พระเจ้าอยากจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยความรู้และก็ด้วยความรักนะครับ
But God wants us to live our life with knowledge and also with love.
อยากจะจบด้วยสไลด์นี้นะครับ
So I want to finish with this slide.
อยากจะให้เราลองได้ใช้เวลาใคร่ครวญดูนะครับ
I want us to take some time to look at it.
ว่าเราจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยไม่ด้วยทั้งความรู้และความรักด้วยได้ยังไงบ้างนะครับ
So how for us, for how to live not to live our life with knowledge and love, and how can we do that?
โอเคนะครับอยากให้เราลองใช้เวลาสักครู่นะครับลองคิดถึงใคร่ครวญถึงสิ่งที่เราเรียนมาด้วยกันนะครับ
So I want us to take a little this time to think about.
แล้วก็อยากจะให้จับกลุ่มนะครับสักกลุ่มละ 2-3 คนนะครับ
So I want us to pair with into a group of 2 or 3 person
อยากจะให้เราลองคุยกันเรื่องประเด็นนี้นะครับ
to talk about this.
คือดำเนินชีวิตไม่ใช่แค่ด้วยความรู้นะครับแต่ด้วยความรักด้วย
How to live not only by knowledge but also with love.
นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองคุยกันสัก5 นาทีนะครับ
So let's talk about this one for about 5 minutes.
โอเค